เครื่องตัดหญ้าเกรดดีๆ Shintech เปิดตัว สาม รุ่น เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง สามห้า ในงบ สามพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางนี้มาดูกันค่ะ Shintech ติดจากโรงงานคุณภาพสูง มั่นใจได้ว่าใช้งานได้ยาวๆ และได้ประสิทธิภาพสูงค่ะ Shintech เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง ทำหุ่นเดียวกันกับโรบินเลย เป็นเครื่อง สอง จังหวะ สอง แรงม้า สี่สิบเอ็ด ซีซี เป็นที่นิยมมากในอุตสาหกรรมที่ใช้งานหนักนะ ร้อนไม่ดับตัวนี้มาในราคา สามพันเก้าสิบ บาทที่สองนี่เลย Shintech อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง เป็นเครื่อง สอง จังหวะ สอง แรงม้า สี่สิบเอ็ด ซีซี เหมือนกันเลย และก็เป็นเกรดอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันด้วยนะ หลายธุรกิจเนี่ยนำไปใช้นะคะ มาในราคา สามพันเก้าสิบ บาท และเครื่องที่ สาม นะคะ Shintech สามห้า เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่งจุดหก แรงม้า สามสิบห้า ซีซี ค่ะ คือเสียงเงียบกว่าเครื่องทั่วไป มีช่องแยกน้ำมันนะ ดูแลรักษาน้อยกว่า สอง จังหวะค่ะ วันนี้มาในราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษนี้เพียง ห้าสิบ ตัวเท่านั้นนะคะจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ รับประกัน หนึ่ง ปีทุกตัวเลย พิมพ์สนใจและตามด้วยชื่อรุ่นมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ